คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า 2 หมอจบวิน-วิน น่าจะจบน่าจะเคลียร์กันลงตัวแบบวิน-วินทุกฝ่าย ปมการแต่งตั้ง2หมอ ขยับตำแหน่งสูงขึ้นในการแต่งตั้งนายพล วาระประจำปี 2568 ที่กระบวนการแต่งตั้งกำลังเดินหน้าตามไทม์ไลน์กรมปทุมวันต้องเสร็จสิ้นภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ตามข้อมูลยืนยันจากพลตำรวจเอก เอกอังสนานนท์ กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่ออกมากางปฏิทินการแต่งตั้งตำแหน่งรองผบ.ตร.และจตช.ลงมาถึงผบก.ให้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป และกตร.พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 สิงหาคมของทุกปี หลังมีแรงกดดันทั้งภายนอกและภายใน ตั้งกำแพงขวาง2หมอคนดังพลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์สิงหจารุ ผู้ช่วยผบ.ตร.และอดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ กับพลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ในการแต่งตั้งนายพลครั้งนี้ ภายนอกมวลชนพยายามกดดัน ให้มีการแต่งตั้ง2หมอ ซึ่งตามกฎตามเกณฑ์กตร.อยู่ในลำดับอาวุโสที่จะต้องได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นในการแต่งตั้งปีนี้ โดยอ้างเหตุผลทั้งคู่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการรักษาทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ จนแพทยสภามีมติลงโทษฐานผิดจริยธรรมในการรักษาผู้ป่วยชั้น 14 สั่งพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม ภายในตำรวจเองก็กังวล โดยเฉพาะการจะขยับพลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์จากผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นรองผบ.ตร.อาจส่งผลกระทบต่องานองค์กรตำรวจหรือไม่อย่างไร เพราะต้องมาคุมงานอาชญากรรมต่างๆ แต่หมออยู่ในสายการแพทย์มาตลอดจะทำได้หรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลเลยเป็นปมร้อนๆ ปมปัญหาที่ต้องเร่งหาทางออก จะไม่ให้สองหมอเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นก็ทำได้ยาก แม้จะถูกคำสั่งลงโทษทางจริยธรรมทางการแพทย์ แต่ทั้งคู่ก็อยู่ขั้นตอนการอุทธรณ์ร้องทุกข์ต่อศาลปกครอง คดียังไม่ถึงที่สุด จะหยิบยกมาขวางหยิบยกมาอ้างกตร.ก็สุ่มเสี่ยงถูกฟ้องร้อง แต่จะให้หวั่นเกรงอาจจะกระทบการบริหารงานภายในองค์กรตำรวจ แววๆข่าวล่าสุดดูเหมือนทุกอย่างจะจบ ทุกอย่างจะลงตัวแบบวิน-วินทุกฝ่าย ด้วยการเปิดตำแหน่งใหม่ขึ้นมาเฉพาะตัว เพื่อรองรับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นของหมอ ชัดเจนแล้วในส่วนของพลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์จะเปิดตำแหน่งใหม่เทียบเท่ารองผบ.ตร.ยศพลตำรวจเอกให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นตามกฎตามเกณฑ์กตร.ส่วนพลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่อยู่ในลำดับ 6 จาก 7 ที่ได้เลื่อนตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.แบบออโต้ตามกฎตามเกณฑ์กตร.อาวุโสผบช.ขึ้นผู้ช่วยผบ.ตร.ยึดอาวุโส 100% ต้องมาดูว่าตำรวจจะเปิดตำแหน่งเพิ่มใหม่เทียบเท่าผู้ช่วยผบ.ตร.หรือไม่ต้องรอดู หากทุกอย่างตกลงเซมๆขั้นตอนการเปิดตำแหน่งใหม่ที่กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการทางธุรการก็จะถูกชงบอกกตร.ไฟเขียว แก้ปัญหาทุกอย่างจบแบบวิน-วินทุกฝ่าย